มาครับ
จอนนี่สวัสดีครับได้เลยลูก
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ร้าน
อยู่
Horizon ครับ
ที่ไหนครับ จังหวัดอะไรครับ
ที่
หาดปังปริง
หาดบางปิงครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เอ้ยนี่แบบว่า
ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องพาไปดูบรรยากาศนะครับ
เอาเดินไปเลยลูก
ยัง คนยังไม่มาเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดู
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หาดพังปิงนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้สองคนนะครับ อยู่กับเจ้าของร้าน
<laughs> อยู่กับลูกป้าแนนเจ้าของร้านน้องจอนนี่ครับ
พา พาดูบรรยากาศครับ เดินไปเลยครับ ลง ไป เดินตามมา เดินตามน้องไปเลยนะครับ มาแล้วจ้าครับ ตอนนี้นะครับอยู่นครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวตามน้องลงไปดูทะเลนะครับ
อุ้ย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 
โอ้ย
นี่คือทะเลนะครับ
น้องยูโรกลับบ้านเหรอ ใช่ครับ
พูดถึงว่า
นี่ นี่คืออะไรครับ เอาแนะนำเลยครับ แนะนำ
ทะเล ทะเลตอนน้ำท่วมมันจะมีขยะเยอะมากนะครับ
อืม
ลงไปเล่นด้านล่างดีกว่า ร้อนไหมจ๊ะ ไม่ร้อนครับ ตอนนี้อากาศดีครับ
บางวันก็ร้อนตอนเช้าครับ
ครับ สวัสดีน้องโรสวัสดี คิดถึงทะเลเบื่อโควิด
บอกถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวนคร
กับกับ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวนครได้นะครับ
มาอย่าลืมแวะมาที่ร้านอาหารอ้าว
ร้าน ร้านอาหารอะไรครับ บอก บอกชื่อร้านหน่อยครับ
Horizon ครับ
ร้าน Horizon นะครับ นี่ครับ เป็นร้านอาหารบรรยากาศติดทะเลนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ
นี่
น้องบอกว่าลูกทะเลยามเย็นอากาศดีมากครับ
ตอนนี้อยู่ริมทะเลกันนะครับ
ถามน้องดูว่ามีอาหารประเภทไหนขาย
มีมี มีอาหารประเภทไหนขายบ้างครับ
ประเทศอังกฤษและไทยและก็อินเดียครับ
โอเค
อาหารอะไรแบบ เป็นอะไรนะเขาเรียกแบบ
ขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อของร้านครับ
เอ่อ ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวต้องไปหาป้าแนนเดี๋ยวต้องไปคุยกับป้าแนนได้เลย
เดี๋ยวต้องต้องขึ้นไปดูด้านบน นี่คือ รูปู เดินนำไปเลยครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นไปที่ร้านนะครับ หือ
นั่งนั่งเลยนะ
นี่บรรยากาศนะครับ ต้องไปทางไหน
ไปด้านในนะ
เข้าไปด้านในให้น้องนำไปเลยครับ
อ่าตรงนี้ค่ะน้องเข้าไปด้านในลูก เอาเชือกนี้เข้าไปด้านใน
ถอดรองเท้าไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
อืม บรรยากาศด้านในร้านนะคะ
เดินนำไป
อ่าเดินไปเลย
มา
ฝั่งนี้ก่อนลูก ขออนุญาตไลฟ์สด
นี่ก็ห้องนี้เป็นห้องอะไรครับ
นี่คือบาร์นะคะ ที่ ครับ
ไปนำไปห้องนู้นเลยครับ
ได้ได้ได้ค่ะ
เข้าไป
พี่เนนเข้าในห้องครัวได้ไหมคะ
นะ
เข้าในห้องครัวได้ไหม
ครัวเหรอ
ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะ
ห้องครัวเหรอได้ได้
นี่คือครัวนะคะ
อ่านี่ครัวนะคะ
ครัวที่ทำอาหารแล้วเสิร์ฟอาหารครับ
อ๋อโอเคเข้าไปเลยลูก
เนี่ยครับคือ
ยูโรชักชักยูโร
ห้องครัว
เชิญชวนเขามาเที่ยว
พี่แนนทำแซลมอนสลัดให้ลูกค้าค่ะ
นี่เป็นแซลมอนสลัดนะครับ
ใช่แซลมอนสลัด
เอาถ่ายรูปป้าแนน
เมเมนูอะไรแบบยอดยอดฮิตครับ
ค่ะใช่ อาหารยุโรปนะคะ
อ๋อถ่ายป้าแนนอ่านี่คือป้าแนนบอกด้วยป้าแนนเจ้าของร้าน
อาหารยุโรป
นี่นะครับคือเจ้าของร้านนะครับ
น้องก็เชิญชวนลูกค้าให้ป้าแนนด้วยถ้าใครมานคร
อืม
นี่เจ้าของร้านตัวเล็ก ให้เจ้าของร้านแนะนำ
อ่า
ไปตรงบ้าน
โอเคลูกไปด้านโน้นเลยนะ
ไปด้านนอก
ไปที่ไปด้านโน้นเดี๋ยว
เดี๋ยวเราก็เดินดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ
แต่ที่นี่อาหารอร่อยมากเลยครับ
ที่นี่อาหารอร่อยใช่ไหมครับ
คะ อร่อยมากเลยนะครับ
แล้วก็เจ้าของร้านใจดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า ตอนนี้ก็บอกว่าถ้าเกิดมาเที่ยวนครอย่าลืมมาเที่ยวที่ร้าน
ถ้าเกิดมาเที่ยวนครก็มาที่ร้านได้นะครับ
อ่า
<chuckles>
ผมยินดีต้อนรับนะลูกนะ
สวัสดีน้องยูโรกลับบ้านเหรอครับ ใช่ครับ น่า น่าเที่ยวจัง หมดโควิด หมดโควิดจะบินไปเที่ยว
ยูโรบอกเลยบอกว่า
วิวสวยมาเลยครับ
บรรยากาศยามเย็นของร้าน
นี่บรรยากาศครับ
ค่ะเดี๋ยวทุกคนมาเนี่ย
เอาคุย คุยเลยครับ
ตอนนี้ชวนเลยลูกบอกถ้ามานครศรีธรรมราชอย่า
ถ้ามานครศรีธรรมราชมาร้านนี้ได้เลยนะครับ
ชื่อร้านอะไรลูก
ชื่อร้าน Horizon ครับ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ปังกริงครับ
อำเภออะไรครับลูก
ครับ อำ
อำเภอท่าศาลาครับ
อำเภอท่าศาลาครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพาดูบรรยากาศทะเลนะครับ
ยูโรหน้าร้านลูกไปกับน้องไปเลย
ไปหน้าร้านกันครับ
ให้น้องไปแนะนำบอกหน้าร้านเลยบอกร้านเลย มาถังไหนถังไหนบอกก็เลย
บรรยากาศสบายนะครับ เป็นฟีลแบบ
นี่อะไรค่ะยูโรถ่ายหน้าร้านด้วย ใส่ให้แค่ติดตื่นลูก
นี่นะครับ หน้าร้านก็เป็นแบบนี้นะครับ ใครที่มานะครับ
ใครมาไหว้ไอ้ไข่วัดเจดีย์ก็แวะมาได้
ใช่ครับแวะมาได้ครับ แล้วก็บรรยากาศด้านในครับ
ที่นี่มีมีไตปลาอะไรนะ
มีแต่ มีแต่ปลาอะไรครับ
มามีทำไตปลาอะไรนะลูก
เข้า เข้ามาด้านใน
ไตปลาสมุนไพรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ามีไตปลาสมุนไพรด้วย แล้วที่นี่อาหารอะไรบ้างที่อร่อยที่ที่เจ้าของร้านชอบทานที่น้องจอนนี่ชอบทาน
สปาเกตตี้เบอร์
อ่า
สปาเกตตีเบอร์
เกอร์
อ่าสปาเกตตี้เบอร์เกอร์
เกอร์
แล้วถ้าเกิดมีมีมีแฟนคลับพี่ยูโรมาเที่ยวที่ร้านมาทานอาหารที่ร้านมีส่วนลดไหมคะ
<chuckles> มี
<laughs> มีส่วนลดนะบอกว่าบอกว่าดูจากช่อง YouTube พี่ยูโรแล้วมีส่วนลดใช่ไหม
ใช่
ดูจากที่น้องจอนนี่ไลฟ์สดของพี่ยูโรนะ
ครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็แคป แคปรูปส่งให้ดูเหรอ?
<laughs> แจ้งได้เลยยูโรบอกแจ้งได้เลยถ้าเกิดใครมาทาน
เฮ้ย มี มีเรือจอดอยู่เยอะมากครับ
เรือหาปลาลูก
ในกล้องดูเห็นไหม? ก็วันนี้นะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ไปวัดพระธาตุกัน
วันนี้เราก็มาที่ร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปวัดพระธาตุนะครับ ยูโรพี่ พี่กดให้แล้วดูโฆษณาจบเลยขอบคุณครับ
<laughs>
ฝาก ฝาก ฝากบอกกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
กดไลค์และก็กดแชร์ด้วยนะคะ
ช่อง ยูโร Channel
และก็
ช่อง ช่องยูโร Channel
ช่องยูโร Channel ครับ
<laughs>
<chuckles>
เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีช่องน้องจอนนี่ Channel ด้วยไหมคะ
ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs>
แต่ว่าอยากมี
อ๋ออยากมีน้องจอนนี่ทักหาพี่ยูโรคุยกับพี่ยูโรได้เลย ถ้าเกิดลูกอยากจะทำทำช่อง YouTube เดี๋ยวพี่ยูโรสอนให้นะคะ
บรรยากาศนะครับ
หาดพังปลิงตรงนี้
มันมืดแล้ว
ไม่นี่ช่างนกนี่
มีมีไฟอะลูกมันมีไฟด้วย
นกนี่ช่วยจังเลยไปจ้ะ
ไปไหม
ไปใช่ลูกไปด้วย
จะเป็นที่เช็กอิน
อ่า เช็คอินหาดพังปลิงไปชั้นนี้เดี๋ยวครูโอนจูงมือไป
พาน้องไปเลย
เดี๋ยวไปดูที่เช็คอินของหาดพังปลิงกันนะคะ น้องไม่ปวดเท้าลูกน้องไม่ใส่รองเท้า
เดินไปครับเดินไป ไม่เห็นเรือครับ ใช่ครับ มันอยู่ไกลมากครับ ในกล้องจำ น่าจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลมากครับ มันจะเห็นเป็นดวงไฟครับ
นี่ไงที่เช็คอิน
At พังปิง บีช รี รีสอร์ท นี่ครับ ที่เช็กอินนะครับ
อ่า น้องเจนนี่ไปยืนตรงโน้นเลย
ยืนเลยครับ แล้วก็โพสท่าเลย เดี๋ยวแคปได้
แก๊กแก๊กรอเลย <laughs>
โอ เค
โอเค พี่ยูโรไม่พอกหน้ากับน้องด้วยเหรอ พี่ยูโรพอกหน้ากับน้องด้วย เจ้าของร้านอะไรนะ
เจ้า
เจ้าของร้านอะไรนะครับ
เจ้าของร้านเล็กครับ
ร้านอออะไรนะลูก
ไรเซน
ร้านออไรเซอร์
Horizon
<laughs>
นี่ถ้าเพื่อน ๆ ได้มาเห็นนะครับ เห็น แบบแสงอะไรนะครับ เขาเรียก
แสงอะไรอะลูก แสงเรือไหม
เนี่ย ไม่ใช่ครับ อะไร
อ๋อ ดวงจันทร์น่ะ
แสงดวงจันทร์นะครับ กระทบกับน้ำทะเลสวยมากเลยครับตรงนี้ เห็น เห็นไหมครับ
ยกขึ้นให้อ่าตรงนั้นคือแสงดวงจันทร์
นี่ครับเป็นแสงดวงจันทร์นะครับ แล้วก็ที่เห็นเป็นดวงไฟก็คือเรือทางนั้นเลยครับ
ครับ
สวัสดีจ้าน้อง สอ กดให้แล้ว ขอบคุณครับ
ตอนนี้มาเลย
ชื่อชื่อน้องอะไรครับ
นี่ครับ
ชื่อน้องจอนนี่นะครับ
เรียนชั้นไหนลูก
ชั้นปสองครับ
โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนท่าศาลาครับ
โรงเรียนท่าศาลานะครับ
โรงเรียนท่าศาลา น้องเรียนโปรแกรมอะไรครับลูก
เอ็ม อี พี ครับ
อ๋อ แล้ววันนี้ไปถ่ายทำรายการอะไรมาคะ
ไปถ่ายทำรายการว่าอดีได้ประโยชน์ยังไงที่ได้มาอยู่ เอ็ม อี พี ครับ
อ๋อ ค่ะ ก็คือเหมือนกับเชิญชวนให้
แบบรุ่นน้อง
อ่ารุ่นน้องมาเรียนต่อใช่ไหมคะ
มาเรียนต่อ
ใช่
อ๋อเก่งมากเลยค่ะ โอเคไหมเดี๋ยว
ก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เดี๋ยว ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำคลิปให้ดูนะครับ จะมีคลิปเยอะมากเลยครับ
อ้าวส
เดี๋ยวก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องอะไรครับ ช่อง ยูโร แชลแนล ลองพูดดิ ลองพูดดิ
ยูโร Channel
เออ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ
ให้ช่อง
ให้ช่อง โร Channel ครับ
<laughs>
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย โอเค